โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมในไง I am OakZa นะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับผมนะครับ กับน้องN1XD นะครับผมนะ ก็น้องชายผมเองนะครับ ที่ให้ข้อมูลจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมต้องมาแก้ไขและอัดใหม่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทาง คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับไมค์มันแบบ ไม่รู้จะได้ยินไหมเมื่อกี้นะครับ เพราะคือแบบมันแบบจู่ๆเสียงหายไปนะครับ เพราะว่านิ้วผมมันอุดไมค์นะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็สอนหากันใหม่นะครับผมนะอ่ะอย่างแรกนะครับคือคาชิโมะนะผมถ้าเราถือจะมีประกายสีม่วงๆแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ะครับซึ่งกดคลิกที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการ buff เพิ่มเลือดเรา 200 ล้านนะครับผมนะ ข้อมูลนี้ได้มาจากน้อง N1XD นะครับซึ่งส่วนเรื่อง damage นี่ขอเป็นแบบคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าแปลงร่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ น่าจะเป็นการตอนต่อสู้กับฮาคารินะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าจำไม่ได้นะครับก็นึงเดี๋ยวเขาหยิบมางานมาแล้วกัน ก็เนี่ยน้อง N1XD ก็ไอโรนนะครับ เป็นไอโรนนะครับ ล่าสุดนะผมนะ ก็มาดูกันนะผมนะ ตีปกติเนี่ย จะ damage เนี่ยถึงหนึ่ง ถึง500,000เลยนะท่านผู้ชมถือว่าแรงมากนะ500,000ครับนี่ครับน้อง N1XD นะครับ เนี่ย N1XD ผมเปิดแชทด้วยนะครับ ผมเปิดแชทนะครับ โอเค ซึ่ง skill ตี skill Z นะผมจะเป็นการทำ damage ที่ขั้นสูงสุดนะผมแบบ กลางม่านเฮียแบบ โอ้โหแบบกลางม้าเลยนะครับ กลางม้า ฮะเป็นการกลางม่านนะครับ แล้วก็คือเซิร์ฟกู ping ด้วยนะครับไอ้เหี้ยเน็ตกูแม่งกระจอกนะครับผมนะ ก็ขอโทษนะสำหรับคำหยาบนะครับคลิปนี้เนาะก็อ่ะเรามาดูทาง skill X กันนะครับว่า skill X จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือ เป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้านะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับปล่อยกระแสไฟฟ้า damage ประมาณ 20 ล้านนะครับ ส่วนนี้ก็ประมาณ 10 ล้านนะผมนะก็ประมาณนี้นะที่ผมนับคร่าวๆมานะครับผมนะอ่ะอย่างต่อไปคือวิธีการสอนหานะครับสอนรับนั่นเองเนาะนะครับผมนะวิธีการรับมันนะครับผมนะว่าเอายังไงนะครับโอเคต่อไปนะผมก็คือให้เราเนี่ยผมมาทางที่เกาะสตรีนะครับ คือเกาะแฮนค็อกนั่นเองนะบัวแฮนค็อกเนาะเรามาที่ยอดเกาะนี้นะครับ มาที่ยอดเกาะเลยนะครับ มาที่ยอดเกาะนี่ครับ นี่ครับ จะมีโอกาสได้1 ใน 300,000นะครับให้เราเนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับผมนะมีโอกาสการันตีคือครั้งที่300,000นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้กันไหมเนาะโอเค ไปครับนี่ครับ drop ได้ไหมเนี่ยน้องเขา drop ให้ผมได้ป่าวะ อ่ะ โอเคนี่คือรูปร่างวิธีรูปร่างของ Magic Egg นะฮะเอ้ยไม่ใช่มี <laughs> Of Magic นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้ทำการเสกคาชิโมะนะครับผมนะ โอเค อันนี้ให้น้องขึ้นก่อน ปึ๊บ ให้เราขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับผมนะให้ดูแล้วนะครับ ก็รูปร่างก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับถ้าสมมุติแหละเราได้หมีมาแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับผมไม่มีข้อมูลสำหรับหมีนะครับ ผมไม่ได้ก๊อปภาพมานะครับผมนะ ขอโทษด้วยนะครับไม่มีภาพขึ้นให้ นะครับผมนะ โอเคครับผมให้เราเนี่ยครับผมมาที่เกาะ มาที่เกาะเห็ดนะครับ มาบนยอดเกาะนะครับผมนะ ยอดเกาะเนี่ยเราต้องใช้หมีนะครับ เนี่ยเราต้องใช้หมีตรงนี้เลยครับ กดถ้ามีหมีเรากดหาเอาใช้หมีใช่ไหมครับก็กดใช้หมีใช่ไหมพอเราใช้เสร็จนะครับ ให้เราไปที่ทางเกาะโกโจตรงนู้นเลยครับ ไปเกาะโกโจตรงนู้นเลยนะครับไปตรงนู้นเลยครับชึบ ไปนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไกลไหมนะมันจะได้ยินเสียงไหมนะคือผมต้องมาพูดใกล้ๆนะครับ แล้วก็เอียงจอเล่นนะครับ สายตากูจะเอียงไหมนี่ครับผมนะ โอเคครับให้เรามาเนี่ย มาตรงนี้แล้วใช่ไหมเรามาตัวนี้แล้วนะครับ เรามาตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่ด้านหลังที่เสกโกโจนะครับผมนะ วันนี้เลยนะครับ ให้เราเนี่ยใช้ magic ไม่ใช้ orb magic ที่ น้องN1XD เนี่ย ถือให้เราดูเมื่อกี้นะครับ เป็นก้อนสีดำๆเนาะให้เราเนี่ยเอามาเสกตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยตีคาชิโมะได้เลยครับคาชิโมะก็จะเกิดนะครับเนี่ยแล้วให้เราตีได้เลยนะครับประมาณตรงนี้เลยตีได้เลยนะครับ ส่วนเลือดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเลือดมันเท่าไหร่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเลือดมันเท่าไหร่เนาะก็นะครับผมนะก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการวิธีได้รับแล้วก็ damage นะครับผมแล้วก็การรีวิวตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเฮียน้องเขาให้เครดิตด้วยนะครับให้ดูเครดิตด้วยนะครับ N1XD นะครับน้องชายผมนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมครับพวกเกย์ อ้าวเฮียกดปิดดิปิด